แครบเต็มเลยอ่ะ ดูสิ
ว้าว
ป้าหลินทุเรียน ไอติมทุเรียน
อร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ EP นี้พวกเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ The Toy Beach Resort จังหวัดระยองนะคะ จริงๆ EP เนี้ยคือตั้งใจจะมาทำเป็นคลิปรีวิวนะ แต่ว่ามาถึงก็คือไม่สามารถรีวิวอะไรได้เลยจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันแล้วกันค่ะ
ป้าหลินมันจะคนอยากเข้า
พี่เขาทำความสะอาดอยู่ครับ
คนนั้นใช่ไหม
ง่วงแน่เลยนางเนี้ยคนนี้ง่วงค่ะ ว้าว
มาเดินเล่นทรายด้วยเหรอป้าหลิน
ใช่
ห้องพักของเราก็จะเป็นตรงนี้เลยนี่ แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ถ่ายห้องไว้เลย ก็เลยเป็นว่าอ่ะเอารูปมาแปะให้ดูแล้วกันข้างในเป็นแบบนี้นะคะ นี่บรรยากาศริมทะเลตรงนี้ก็จะเป็นโซนปาร์ตี้นะคะ ถัดมาข้างๆ ตรงนี้เป็นโซนบุฟเฟ่ค่ะ
ยังเข้าไม่ได้
ตอนกลางคืนเขาจะมีจัดบุฟเฟ่ตรงนี้
อ๋อนี่
แล้วก็มีนี่มีคาเฟ่ด้วยข้างใน
สระว่ายน้ำค่ะ
ตรงนี้เป็นสระเด็กนะคะ มีเครื่องเล่นแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอีก2สระตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น
เรานั่งเล่นตรงนี้กันไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปหามุมเล่นทรายกันดีกว่าค่ะ
โรยทรายต่ำๆนะลูกเดี๋ยวเข้าตากันนะ
เก่งนะ เล่นแล้วช่วยกันเก็บนะ
พี่หวานไปตักอะไรมาคะ
ไปจับปูเดี๋ยวไปจับ
โอ้โห
ก็คือกลิ่นคาปูนี่แบบสุดๆอ่ะ
พี่หวานดูสิโอ้โหเขาเดินกันยุบยับยุบยับเลยพี่หวาน
นี่เห็นไหม
โอ้น้องดูเขาเดินสิเต็มเลย
นี่
โอ้ โหเต็มเลยอะ น้องดูสิ
แล้ว
แครบเต็มเลยอะดูสิ โอ้ ว้าว เจ๋งมากเลยนะน้องเจ๋งไหม
ทะเลที่นี่คือปูลมเยอะมากนะคะ เด็กๆบ้านไหนชอบดูปูลมคือมาที่นี่แนะนำเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน
มีทำให้
พอได้ห้องเก็บกระเป๋าข้าวของเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการเล่นน้ำนั่นเอง เอ้ย เป็นไง โดดโชว์ไปหนึ่งแมตช์สระหนึ่งสระสองผ่านไป จะพลาดได้ยังไงสระที่3ต้องมาค่ะ รวมแล้วที่นี่คือมี3สระด้วยกันเลยนะคะ เด็กๆไม่เบียดกันแน่นอน พอแดดร่มมีลมเย็นๆตอนนี้บรรยากาศก็คือดีมากนะคะ หาดทรายที่นี่คือกว้างสุดๆไปเลย เด็กๆคือเล่นเพลินมาก นี่เดี๋ยวพาไปดูเลยบรรยากาศ 360 องศาไปเลย
แดดเกินไปหรือเปล่า
มื้อเย็นนะ
เมื่อก่อน
จ๊ะมีอุปกรณ์มาให้แบบนี้ มื้อเย็นทานอะไรคะวันนี้
หมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ อร่อย
มากไหม
มาก อร่อยมากยังไม่ติดไฟ ยังไม่ติดไฟเลย
เย็นนี้เราก็เลือกสั่งหมูกระทะมาทานนะคะ เป็นหมูกระทะชมวิวทะเล
ว้า
นี่
ว
คือถ้าใครไม่ทานบุฟเฟ่ก็สั่งเป็นอย่างๆมานั่งทานที่หน้าห้องได้ ส่วนใครที่เลือกทานบุฟเฟ่ก็จะมานั่งกันตรงนี้เลย เขาก็จะมีโชว์ตรงนี้ด้วย ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ไปไหนแล้วอะปานนท์
ทานอาหารกันเสร็จแล้วก็มานั่งปาร์ตี้กันอีกนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน
อะไรอะ หมดแล้ว
ตรงแบบลองทำให้ ไปไหม ไม่หรอกเขาก็ทำไม่ได้
บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้นะคะ คือฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่กลางคืนเลย ก็ต้องรอฝนเบาเพื่อออกไปทานอาหารเช้านะคะ แต่บรรยากาศที่ห้องอาหารก็คือค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนเยอะ ก็เลยขอตัดจบงงๆไว้ตรงนี้เลย แต่ว่าก่อนกลับอยากชวนทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดร้านดังร้านนี้กันค่ะ ได้ยินมาว่าร้านนี้เป็นต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเลย แล้วระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะบอกเลยว่าอย่าพลาดของทอดคือดีมาก อร่อยแค่ไหนก็ดูเอาเถอะทุกคนเกือบไม่ได้ถ่าย แล้วไฟล์ก๋วยเตี๋ยวก็หายไปนะทุกคน อันนี้ขออนุญาตเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ คงไม่ต้องรีวิวอะไรกันมากเนาะดูสภาพนี่ ขนาดรูปที่ว่ากินยากๆนะคะ ยังกินจนสมดเกลี้ยงเลย
กล้วยทอดเป็นไง
สั่งกลับบ้านไปอีก 3 ถุงดูสิ จบแล้วค่ะ EP นี้ สัญญาว่าทริปหน้าจะพยายามถ่ายมาให้ได้มากกว่านี้นะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ